สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูเบลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องรู้จักสระนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องทบทวนสระในภาษาไทยนะลูก คลิปวิดีโอนี้เป็น EP ที่ 4 นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ 4 ในเรื่องรู้จักสระนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยครูสุกัญญามาสาซ้าย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหมนั่นเองนะคะ เช่นเคยนะลูกก่อนที่จะเริ่มเรียนแต่ละ EP อย่าลืมเตรียมอะไรคะ สมุดดินสอยางลบ ไม้บรรทัดสีนะคะ ขึ้นมาเตรียมไว้เลยนะคะ ไว้จดความรู้ที่ได้จากแต่ละคลิปนะลูก และในคลิปวิดีโอนี้เรื่องสระ นักเรียนสามารถเอาหนังสือที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ หนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป.3 เล่มสีชมพูนะลูก เอาขึ้นมาดูได้เลยนะคะ ทบทวนก่อนที่จะไปเรียน EP ที่ 4 นะคะ คุณครูสอนเรื่องสระไปเนี่ย EP ที่ 1 คุณครูสอนเกี่ยวกับอะไรลูก คุณครูสอนเกี่ยวกับรูปสระ 21 รูปไปแล้วเนาะ EP ที่ 2 ครูสอน สระ 32 เสียงและสระเดี่ยวใช่ไหมลูก สระเดี่ยวมีอะไรบ้างนะคะ สระเดี่ยวมีสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะคะ สระเดี่ยวก็คือสระแท้ เราออกเสียงเขาโดยที่ไม่มีการเลื่อนเสียงหรือไม่มีการผสมเสียงอะไรเลยนะคะ เป็นเสียงเขาแท้ๆเลยอย่างเช่นอะ อา อิ อี เนาะ ทีนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งสระเสียงสั้นเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรลูก รัดสระใช่ไหมคะ และสระเสียงยาวล่ะ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ ทีฆสระนั่นเองต่อไป EP ที่ 3 คุณครูสอนเรื่องอะไรคะ สระประสมหรือสระเลื่อนนั่นเองนะคะ สระประสมมีกี่ตัวนะ สระประสมมี 6 ตัวใช่ไหม มีอะไรบ้าง สระประสมมันเกิดจากอะไรนะลูก สระผสมเกิดจากสระเดี่ยว 2 ตัว มาผสมเสียงกันใช่ไหมคะ เช่น เอือเอือ อัวอัว เอียเอีย ใช่ไหมคะ มี 6 ตัวเนาะทีนี้ EP ที่ 4 ล่ะ คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าจำได้ที่คุณครูสอน EP ที่ 1 ที่ 2 มา คุณครูบอกว่าสระจะมีสระเดี่ยว สระประสม และสระอะไรนะลูก สระเกินหรือ สระที่มีเสียงเหมือนพยัญชนะต่อท้ายนะคะ เหมือนมีเสียงพยัญชนะท้ายคำนะคะ บางตำราเขาจะเรียกว่าสระเกินนะคะ ถ้าในตำราหลักภาษาชั้นป.3 ที่เราเรียนเนี่ย เขาจะใช้คำว่าอะไรคะ เปิดไปหน้าที่8ลูก เปิดหนังสือเล่มสีชมพูไปหน้าที่8เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายใช่ไหมคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูเบลจะพาไปดู ไปดูกันเลย สระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย หรือบางตำราเขาจะเรียกว่าสระเกินนะคะลูก มีอะไรบ้าง มี4ตัวนักเรียนเปิดในหนังสือเล่มสีชมพูหน้าที่8 4ตัวนั้นมีสระอะไรบ้างคะลูก อัม ไอ ไอ แล้วก็ เอา ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เขามีเสียงเหมือนมีเสียงพยัญชนะท้าย ยังไง สระอำ เวลาเราออกเสียงสระอำจะมีเสียงเหมือนมีมอม้าอยู่ต่อท้าย หรือมีเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะลูกอย่างเช่นคำว่า นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ กับคำว่า นอ อา มอ นาม ไม้โทน้ำ คำแรกก็อ่านว่าน้ำ คำที่สองก็อ่านว่าน้ำ ถูกไหม ฉะนั้นเสียงเขาเสียงสระอำเนี่ย เขาออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกดเลย นะคะ ทีนี้ ต่อไป สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย ออกเสียงเหมือนมี ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ออกเสียงเหมือนมีอะไรเป็นตัวสะกดลูก คำว่าใส สอไอใส กับคำว่า สอ อะ ยอ ใส อ่านเหมือนกันเลยใช่ไหมลูก สอไอใส สออะยอ ใส เพราะฉะนั้นสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลาย เขาอ่านออกเสียงเหมือนมีอะไรลูก เหมือนมียอ ยักษ์ นะคะ เหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เหมือนมียอยักษ์อยู่ต่อท้ายเลยนะคะ ต่อไป สระเอา ออกเสียงเหมือนมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ เหมือนมีอะไรอยู่ต่อท้าย คำว่า เดี๋ยวครูยกตัวอย่าง กอ เอา เกา ไม้โท เก้า กับ กอ อา วอ กาว ไม้โท เก้า คำนี้ก็อ่านว่าเก้า คำนี้ก็อ่านว่าเก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเสียงเหมือนมีตัวอะไรสะกดคะ สระเอา ถูกต้อง เสียงเหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เหมือนมีวอแหวน ต่อท้ายนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เหมือนเดิมนะลูก ลองเล่นปริศนาพัฒนาเชาวน์ปัญญาลองดูนะคะ รู้หรือไม่ภาพที่จะปรากฏตรงเครื่องหมายคำถามจะมีลักษณะอย่างไร นักเรียนสังเกตดูภาพที่เขาให้มา แล้วลอง นึกดูนะคะว่าภาพสุดท้ายเนี่ย ตรงเครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมาย question mark เนี่ยจะเป็นภาพลักษณะอย่างไรนะคะ เขาให้ภาพเรามา 1 2 3 4 5 ภาพนะคะ ภาพต่อไปเนี่ย นะคะ เขาถามเราว่าภาพเนี้ย มันจะออกมาในลักษณะอย่างไร ลองมองภาพดีๆนะลูก ภาพที่1เนี่ยจะใช่ตัว M ในภาษาอังกฤษไหม ภาพที่2จะเป็นรูปหัวใจหรือเปล่า ภาพที่3เป็นผีเสื้อไหม นักเรียนลองมองภาพดีๆ ถ้าตัว M ในภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะมีขีดด้านล่างไหมคะ ไม่มีเนาะ ถ้ารูปหัวใจส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นรูปหัวใจเนี่ย เขาจะมีขีดข้างล่างไหมคะ ไม่มี ภาพที่3เนี่ย น่าจะเป็นภาพอะไรลูก ผีเสื้อไหม ถ้าเป็นภาพผีเสื้อเนี่ย มันน่าจะมีอะไรคะ เขาน่าจะมี แบบนี้ด้วยเนาะ ถึงจะเรียกว่าเป็นผีเสื้อเนาะ แล้วทีนี้ เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะไขปริศนาข้อนี้ได้ลูก นักเรียนลองอีกวิธีหนึ่ง นักเรียนลองแบ่งครึ่ง ภาพแต่ละภาพ อันนี้ไม่ค่อยครึ่งเท่าไหร่ ลองแบ่งภาพออกครึ่งหนึ่ง ลองปิดเอามือปิดฝั่งซ้ายของครึ่งฝั่งนี้ออกไปลูก ลองเอามือปิดฝั่งซ้ายของครึ่งฝั่งนี้ออกไป ลองปิดดู ลองเอามือปิดดู ภาพที่เราเห็นเหลืออยู่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นรูปอะไรคะนักเรียน อันนี้เราเห็นเป็นตัวเลขเลข1ใช่ไหมคะ อันนี้เลข2เนาะ อันนี้เลข3ใช่ไหมลูก อันนี้เลข4อันนี้เลข5อ้าวแสดงว่าไอตัวสุดท้ายเนี่ยตัวต่อไปต่อจากเลข5ตรงเนี้ย ที่โจทย์เขาถามหาว่าภาพตรงเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามเนี่ยจะเป็นภาพอะไร แสดงว่ามันจะต้องเป็นภาพอะไรคะลูก เป็นภาพเลข6ใช่ไหม เลข6ที่มันเป็นเงาสะท้อนกันใช่ไหมลูก เหมือนภาพเนี้ย ภาพแรก ภาพเนี้ยมันเหมือนเลข1ที่เราเอากระจกมาวางไว้ฝั่งเนี้ย เหมือนเราเอากระจกวางไว้ฝั่งนี้แล้วเงามันจะสะท้อนนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน เราเอากระจกวางฝั่งเนี้ยแล้วเงามันสะท้อน ภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แสดงว่าตรงเนี้ยจะเป็นเลข6ที่เป็นเงาสะท้อนใช่ไหมคะดูเฉลยสิ ถูกไหมถูกต้องนะคะ รูปต่อไปก็คือเลข6ที่เป็นเงาสะท้อนกันนั่นเองนะคะก่อนที่จะจากกันไปสุดท้ายแล้วฝากถึงนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันนะลูก ไม่จำเป็นจริงๆไม่ออกจากบ้านเลยจะยิ่งดีนะคะ ให้อยู่บ้านอ่านหนังสือช่วยงานบ้านผู้ปกครอง นั่งสมาธิ แล้วก็ทำงานส่งครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ